ขั้นตอนนี้คือยังไงลุงลุงสมัคร
ครับ คือต้องผ่ากลางก่อน
ผ่า ผ่ากลาง
ครับผ่ากลางก่อน
ผ่าตรงนี้ก่อน
ครับ
ขั้นตอนคือผ่ากลาง
ผ่ากลางก่อน
ผ่ากลางแล้วทำไงต่อครับลุงสมัคร
ให้มันแบะลงก่อน
แบะลงเลยเหรอ
ครับ
เอาว้าว แล้วฟังนี้แบะเลย โอ้บรรยากาศสดๆครับใครเข้ามาหัวใจหนึ่งดวงบอกทีดูจังหวัดใด เอฟ ซี จังหวัดใดนะครับตอนนี้เอิร์ธสดชื่นอยู่ที่โคราชบ้านเอง บ้านไผ่อำเภอพิมาย งงไปหมดแล้วนะครับแยกออกมาแล้วมันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงเดี๋ยวดูขั้นตอนกันไปเลยดีกว่าอู้ โอ้ โอ้ คือ
อันนี้ขวนถาก
อันนี้เอาขวานทาก
ขวน ขวนอีเตอร์
ขวานทาก ดูกันนะครับว่าเขาทำแบบนี้
ครับ
เอาไปทำอะไรใช้เวลาเป็นสัปดาห์ซึ่งขั้นตอนทุกขั้นตอนทำโดยลุงชื้นอายุหกสิบเก้า
ครับ
ยังม่วงอันนี้เป็นหนูเนาะ
งวมคืออะไรนะขั้นตอนนี้งวม
เราเราเราถากทองมันออกก่อนไงไส้มันออกไง
คว่ำ อ่ะ เอาพอได้อย่างนี้มาเขาคว่ำต่อเลย
ครับ
เมื่อกี้เขาบอกงวมเราภาษาโคราชเรียกว่าอะไร เขาพูดว่าอะไรนะ
ง่วม
งวมภาษาโคราชงวมแปลว่าคว่ำ
ครับ
แล้วผมมาบังเอิญขับรถมาเจอลุงชื้นกำลังทำ กลางสายฝน
ครับ
ทำไมทำกลางสายฝนเลยอะ
มันเย็น
มันเย็นอันนี้งวมไหม
ง่วม
เอางวมงวมเหมือนกัน
เนี่ย
ลุงชื้นตอนแรกทำคนเดียวตอนนี้มีคนมาช่วยเต็มแล้วนะ มา งวม งวมนะครับ อุ้ย
เออ
คว่ำ นะครับ
อ่ะ
บ้านคุณเรียกว่าอะไรบ้านผมเรียกว่าคว่ำที่โคราชเรียกว่างวม ผ่ามาข้างในก็จะเป็นอย่างนี้
ถากเปลือกออก
ถากเปลือกออก
ครับ
คือถากเปลือกออกทั้งทั้งต้นเลยเหรอ
ครับทั้งต้นเลยหมดเลย
เนี่ย
เพื่อที่ให้มันเนียน ไม่ให้มันเป็นเสียนไง
เพื่อ ไม่ให้มันมีเสี้ยน
ครับ
ถากเปลือกออกแล้วที่ถากเนี่ยผมเห็นว่ามันเป็นเหมือน
ขวน
ขวานคนโคราชเรียกขวน
ครับบานเองหรือควร
ขวนนะที่นี่เรียกขวน
ครับ
ถากไปอย่างเงี้ย
ประมาณอาทิตย์
อาทิตย์
หนึ่งอาทิตย์เลยเหรอ โหเดี๋ยวเราดู
ทำคนเดียว
ฮะ
ทำคนเดียว
ทำคนเดียวเดี๋ยวเราดูให้จบเอาลุงทำไงต่อเอาถากไปเรื่อยๆถากจนหมดต้นเลยเหรอ
ครับ
ที่เราเห็นเนี่ยคือต้นตาลนะครับ
ครับต้นตาล
แล้วก็ แล้วคุณมาดูสิตรงเนี้ยมันก็จะ ใหญ่มากๆดูนะครับใช้เวลาเป็นสัปดาห์กว่าจะเสร็จ
ครับ
เพื่อเอาไปใช้งานนะครับเดี๋ยวมาดูว่า ตาลแบบนี้เขาเอาไปทำอะไรใครรู้บอกผมทีนะครับเสร็จปึ้งเนี่ยดู
ให้มันแก่ให้มันดำๆหลายๆอ่ะ ให้เสียนนั่นนี่นะมันดำมันแก่ไปหลายๆนะ ดูปลายมันแต่
ดูหน่อยนะ ต้องดูก่อนว่ามันแก่ยังแก่ดูยังไงครับ
แต่แต่เราตัดถ้ามันดำยังไงก็แสดงว่าใช้ได้
ถ้าดำตรงนี้แล้วใช้ได้
ครับแต่ว่ามันอ่อนมันก็ใช้ไม่ไม่ได้
คือส่วนที่เราจะใช้คือตรงนี้
ครับ
ตรงนี้เนาะ
ครับอันดำๆนี่แหละ
ดำดำ
ที่เราจะเอาไว้นะ
แล้วอ้าวเวลามันอยู่เป็นต้นเราจะรู้ได้ไงมันดำเราต้องดูข้างนอกยังไงอะครับ
ดูก็โคนมันดูก็ใบมันต้นมันผิวมันนี่แหละ
ผิวมันจะต้องเป็นสีดำปึ๊บสนิทอย่างนี้เลย
มันมันจะแก่ถ้าว่าผิวถ้าต้นอ่อนมันจะนวล
อ่ะ อ๋อต้นอ่อนจะนวล
ครับ
ขั้นตอนต่อมา ดึงดึงดึงไม่มีน้ำมันขั้นตอนต่อมาคือไปซื้อน้ำมัน
เครื่องมันเย็น
เครื่องมันเย็นเอาแล้วครับมา โอ้
เขาก็ถากไฟนี้ออก
ถากเลย
มันแขนมัน
เนี่ยลุงชื้นทำไปใช้เองนะครับถามว่าทำไมต้องให้มันแก่ๆเพราะเราจะใช้ไอ้ตรงไส้แกนๆแก่ๆใช่ไหม
ครับ
ขวาน ขวานถาก แล้วก็ถากไป ก็ตาก็ทำ
โอ้ย ถาก
ทำไมตา
ถากหมดวันนี้ไม่หมดนะเลย
ถากทั้งวันยังไม่หมดเลยเหรอ
<laughs>
แล้วตาถากกลางฝนอย่างเงี้ยนะ บรรยากาศเนี้ยคืออยู่กลางฝนเลยนะตาทำไมทำกลางฝนเลยครับคุณตา
ก็มันเย็นดี
มันเย็นดีทำกี่วันแล้วเนี่ยครับ
ทำสองวันแล้ว
สองวันแล้วทำไมต้องเอาเปลือกออกตา
คัดให้มันแห้งมันเวลา เองพายมัน เกาะมองเกาะแหเนาะ มันจะไปไปเกาะมองนะ
มองคือ
ตะข่ายนะรู้จักตะข่ายไหม
ตาข่าย
เออตะข่ายที่ค้างดักป่าเข้าใจไหม
อ๋อสมมติถ้าลงไปปุ๊บเดี๋ยวมันไปติดตะข่าย
เออ
ถ้าเอาทากตรงนี้ไอ้ตรงนี้เดี๋ยวมันไปติด กี่วันเสร็จตา
สามวัน
สามวันทากเฉพาะตรงเนี้ย ใช้เวลาสามวันเพื่อให้ไอ้ตรงเนี้ย ไม่ติดแห่นะครับ สุดยอดปึ้งปึ้งต้องมาขุดอย่างเงี้ยใช้มือทำอ่ะ กว่าจะได้ลำหนึ่งอ่ะกว่าจะเสร็จลำหนึ่งอ่ะ สุดยอด อึ้งไปเลย
ที่มาทำตรงนั้นนิดเดียวเพิ่งมาทำที่นายมาเห็น
อ๋อ ผมเพิ่งมาเห็น
อืม
นะครับมาดูต่อ
แถวภาคกลางเขาเรียกว่าคนไอ้เนี่ยกัน
เรียกว่าอะไรนะ
คนแถวภาคกลางเขาเรียกว่าอะไร
ขวาน
เออขวาน
ที่นี่เรียกว่า
ขวานอีเตอร์
สุดยอดเป็นบุญตาของผมจริงๆ
อันนี้สกัด พอมันฟันออกง่ายๆ
คือใช้ขวานสกัดให้มันออกง่ายๆคือเอาไม้เนื้ออ่อนนะครับ
อืม
ออกไปนะครับเป็นอาชีพที่หาดูยากมากๆแต่ผมอะบังเอิญขับรถผ่านนะคุณตายังงงเลยนะแล้วก็ขอคุณตาถ่ายเลยนะครับอันนี้ใช้ขวานขวานทากนะตาเนาะ
อืม
เราจะต้องเอา ตรงที่เป็นเนื้ออ่อนนะครับ ออกให้หมดเลย โอ้ย นี่ตาใช้กี่วันที่จะเป็นอย่างเงี้ยตาคุณมาดูตั้งแต่หัวครับหัวเนี่ยกี่วันตา
วันเดียว
เนี่ย ฮะ
วันเดียว
เนี่ยนี่ที่คุณตาทานนี่คือวันเดียวเหรอ
อืม
โหเดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันไปเรื่อยๆเลยครับ วันเดียวครับ สุดยอด
นี่อีลำนี่ทำว่าน
ลำนี้ทำเมื่อวานเดี๋ยวจะดูทุกขั้นตอนเลยพามาดูใครเกิดมาไม่เคยเห็นบอกจะชื่นที ผมละอึ้งอยู่
นี่เห็นว่ามันมีคัดไอ้ดอกยังทบจังว่าผู้ใหญ่เขาเสือได้เลย
เนี่ยดู อ่า
ทำเอา
นี่
กำกำแพงรากมันหนา
กำแพงราก
อืม
กำแพงคือตรงนี้ ตรง
ผิวแบบหนังหมูนี่นะ
ผิวแบบหนังหมู
เนี่ย
มันสวยเนอะคือพูดง่ายคือตางานหนักขึ้นอะนะ
อืม
รากยาวให้หั่นส่วนรากชันให้กอดหั่นนะ นี่กำแพงรากจะเอากำแพงรากตรงนี้ออกไปให้หมดเลยเนี่ยกว่าจะได้ออกมานะครับเขาบอกว่าตอนนี้เหลือคนทำในหมู่บ้านไม่กี่คน หนึ่งเดียวในหมู่บ้าน สุดยอดคือหาคนทำยากมากด้วย นี่ที่เขายืนเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาหยุดคุยนะหยุดหอบ ใช่ไหมหยุดหอบ ตา ขายลำกี่บาท
ประมาณสามพัน
ต้องซื้อต้นตาลก่อนเองด้วยนะต้นตาลตาไปซื้อกี่บาท
ใช่ ใช่ค่ะ
ต้นนั้นต้นละพัน
ใช่ใช่ค่ะ
พัน แล้วก็ทำทั้งวัน
ค่ะ
แล้วก็ไปจ้างเขาด้วยนะ
ก็ผ่าอีก
จ้างผ้ากี่บาท
เซาะไส้ออกอีก
ห้าร้อย
เป็นพันห้านะ
ค่ะ
หลายวันมากเลยอ่ะ
ต้องหลายวัน ค่ะ
โหนับถือฝนตกแรงคุณตาพักเถอะ
อืม
คุณตา
อยากได้รูปอะค่ะ
คุณตาให้คุณตาพัก
อยากถ่ายรูปด้วย
เนี่ยให้คุณตาพัก
ครับ
คุณตาบอกว่าจะทำทั้งวันยังไงก็จะเอาให้เสร็จแต่ผมว่าวันนี้ขออนุญาตคุณตาพักก่อนเถอะฝนตก
อืม
เดี๋ยวไม่สบาย
ครับ ขอบคุณครับโชคดีเจริญเจริญ
ครับ ครับ ขอบคุณมากนะครับขอคุณตาสุขภาพแข็งแรง
อ่าเจริญเจริญ
พักได้ไหม
พักได้
เดี๋ยวเราไปพักกันก่อนไป
อ่า
เอาแค่นี้แหละวันนี้
อ่า
ฝนตกจริงๆครับขออนุญาต ก่อนครับครับ ครับเดี๋ยวไปเอาของที่รถผม
ครับ
พอมันถากเปลือกออกเสร็จแล้วก็
อ่า
ไฟไฟไฟจุด
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวทำประมาณสัปดาห์แล้วไม่ <laughs> ลุงชื้นทำมาเจ็ดวัน ลุงสมัครจัดการเผาเลย ผมขอร้องอย่าเผาได้ไหมเผาจริงเหรอ
ลุงชื่นนั่นแหละเขาคนเผา
เอาลุงชื้น ลุงชื้นไม่เผาทำไม
<laughs>
เผาจริงเหรอลุงชื้น
เผาให้มันเนียน
ไม่ให้เสียนมัน
เทียนมันจะต่ำนี่กันนี่แหละเขาก็
เนี่ยเหรอครับ
อ่าเผาไฟ
เผาเผาแรงๆนี่แหละอย่า
เผาแรงๆเลย
ง่วมง่วมง่วมแบบนี้
ความอีกแล้ว
เออ
พอความเสร็จแล้วไงต่อ
ความแล้วก็หนุนให้มันลอยๆ แล้วก็ฟืนใส่เผา
โหอยากดู อ๋อ
แล้วก็เอาไฟเผาที่มันลุกไหม้ทางใน ที่นี่เขาก็ขุดกับเหมาไฟออก
อ๋อ
อาจจะเผาเผาไฟแล้วทีนี้ก็ พอเผาเสร็จก็ขูดขูดกระเหมาไฟออกให้ให้เนียนไม่มีเสี้ยน
อ่า
ไม่มีเสี้ยนนะคะ
ผมสงสัยแค่ว่าตอนเผาอ่ะใช้ไฟแรงขนาดไหนแล้วมันไม่ไหม้เหรอ
ไฟแรงไหม ไม่
มันก็แรงกัน
ก็แรงก็แรงค่ะ
เหรอ
แต่ว่าก็คอยดูอ่ะ
คอยดู
ค่ะ
เผากี่ชั่วโมง
ไม่ไม่ถึงสามนาทีหรอก
อ๋อ
อ๋อแป๊บเดียวค่ะแป๊บเดียว
เข้าใจแล้ว
<laughs>
อบวุบไปเลย
ค่ะค่ะ
เอามาขัด
มาขูด
เอามาขูด
ไอ้ดำๆออก
ทีนี้เลขมายัง
<laughs> ลองดู
มาไหมตรงนี้ มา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 เหมือนกัน เลขก็มาเหมือนกัน ก็คือขุดเลย ขัดเลยขัดอีกกี่วันลุง
ถ้าที่แต่ละคนจะชอบ
ค่ะ
ขัดแล้ว
งานชอบคอยแล้วบ่มี
พอเผาเสร็จก็ขัดขัดเสร็จก็เสร็จเลยทีนี้
เสร็จเลย
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการทำที่ว่าเสร็จแล้วเป็นยังไง
อยากถ่ายรูปด้วยเป็นบุญที่ได้เห็น
ทำไมอ่ะ
อยากเห็นค่ะ
อยากเห็นใครปะ
อยากเห็นคุณเอิร์ธค่ะ
แล้วก็เลยจะถ่ายรูปไว้
ค่ะก็ไม่คิดว่าจะได้เห็น
อ่า
ค่ะ
แล้วอยู่ดีก็มาเห็นเลย
อยู่ดีๆก็มาเห็น
อยู่ดีก็มาเห็นข้างทางเลย
ค่ะ
นี่
หิน
อันนี้สำคัญนะคะ
สำคัญเลย
<laughs>
อะไร
หิน
หิน
หินผลมีด
เอาไว้ทำไม
ไว้รับ
รับโชว์เลยตา
อ่ะรับโชว์หน่อย
อ่ะมา มันสำคัญเราก็ต้องโชว์หน่อย เนี่ย คือถ้าไม่มีอันเนี้ยเนาะ
เนี่ยไม่มีอันนี้ก็ไม่มีแรง
อันนี้ไม่มีอันนี้ก็ไม่มีแรง นะครับมันก็ไม่คม
รับรับมีดให้มันคม
รับมีดให้มันคมสรุปมันมีดหรือมันขวาน
ทั้งขวานทั้งมีด
ฮันแน่ ก็คือทั้งขวานทั้งมีดเอาไว้รับรับให้มันคมคุณตาใช้เวลามากี่ปีแล้วที่ในการทำเรืออีโปง
สิบกว่าปีละ
สิบกว่าปี แล้วตอนที่จุดเริ่มทำไมคุณตาถึงทำคนมาสั่งซื้อหรือว่าทำใช้เอง
ทำใช้เอง
ทำใช้เอง ทำครั้งแรกใครสอน
ไม่มีใครสอนดอกจำเข้ามา
จำใครครับ
จำปู่ย่าตายาย
ดูปู่ย่าตายายมาเป็นภูมิปัญญาของแท้ ลำแรกเลยตอนนี้ใช้เองหรือขายไป
ใช้เอง
ใช้เองอ้าวมีแล้วลำหนึ่งแล้วไม่ทำอันใหม่อะครับ
อันใหม่นี่
อ่า
ขายของเก่าไป ได้ไหมแล้วขายของเก่าไปทิ้ง
ขายของเก่า
อืม
อ่ะแล้วทำไมมันทำไมขายลำแรกอะครับขอโทษครับ
โอ้ยลำเล็กมันผุจึงแต่งาน
อ๋อพอผุเราก็ขายคนอื่นไปเลย ใช่ไหม
<laughs>
ลำแรกอะพอมันผุปุ๊บเราขายคนอื่นไปเลยเราชิงมันก่อนก่อนมันจะรั่ว แล้วขายไปเท่าไหร่ลำแรกครับ
ได้ห้าร้อย
อ๋อก็คือว่าขายถูกๆห้าร้อยเขาอยากได้ไปใช้
อืมทำต่อไปก็ใช้มาขายไปเรื่อย
อ๋อก็คือว่าทำ ไปเรื่อยๆ
ทำเรื่อย มีคนซื้อ
จังหวะสมัยก่อนคือไม่มีมือหนึ่ง ผุปั๊บ ลุงชิงขายก่อนเลยไม่ใช่เพราะว่ามันจะขายในราคาถูกใช่ไหมลุงเขาก็จะซื้อกันในราคาที่ถูกถ้าใครอยากได้ใหม่ๆก็
อืม อ่า ใหม่ๆมันแพง
ถึงมันผุแต่มันก็ยังใช้ได้อยู่
อืม
ใช่ไหมใช้ได้กี่กี่กี่ปี
ใช้ได้ ประมาณปีสองปีนี่
โอ้ถ้าต่อวันสองวันนี้ฮาเลยนะลุง
อืม
ใช้ได้เป็นปีแต่ถ้าใหม่ๆก็ใช้ได้เป็นหลายปีเลย
สี่ปีห้าปี
ทำไมที่นี่จึงเป็นเรือใช้เรืออีโปงมันสะดวกหรือว่ามันมีข้อดียังไงถึงคนแถวนี้ถึงใช้แต่เรืออีโปงครับ
บานแหมันตึง กลางมองมันก็ดี
ดักมองค่ะ
ดักมอง
ค่ะ ดักตะข่าย
จะขายจะขายแถวแถว
ตะข่าย
ดักตะข่าย
แถวแถว
แปลมาก็คือใช้คำเดียวกันเลย คือใช้ดักตะข่ายดักแหวานแห
เออ
มันตึง
มันไม่โยก
มันไม่ ไม่จม
อืม
ถ้าเป็นเรือโฟม
มันลองแรง
มันร้องแรง
อืม
มันร้องแรง
มันมันโค้ง
มันโครงความสุขของคุณตาคืออะไรครับ
ทำได้ทำงาน
ได้ทำงาน ได้ทำอีปูง
ได้ทำหารายได้ได้
ผม แล้วความสุขที่ผมได้ยินบ่อยที่สุดคือการได้ทำงานได้ทำสิ่งที่สำคัญที่สุดคือทำปัจจุบันให้ดีที่สุด เอาหัวใจไปใส่ในงาน
อืม
เพราะฉะนั้นความสุขที่ผมได้ยินเป็นอะไรที่มันแบบเรียบง่ายมากๆเลยความสุขคือการได้ทำงานได้ทำปัจจุบันที่ดีที่สุดได้ยืนบนลำแข้งลำขาตัวเองกับหัวใจคุณตานะครับขอบคุณมากๆที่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 ทำให้ผมได้เห็นเรื่องราวแบบนี้แล้วก็ได้แง่คิดอยากรู้
คือการได้ทำงาน
ปกติทำงานอะไรครับ
ทำงานแปรรูปไปผ่าไม้ขนฟืน
อ๋อพาไม้คนฟืน ตอนทำอะร้อนไหม
ร้อนมากค่ะ
หนักไหม
ทำงานกลางแดด
หนักไหม
หนักค่ะ
แล้วคุณน้าเรียกมันว่าความสุข
ความสุข
ทำไมในในในเมื่อว่ามันร้อนมันหนัก
ร้อนแต่ก็มีความสุข
ความสุขไม่ได้เกี่ยวกับข้างนอก
ไม่เกี่ยวค่ะ
มันคืออยู่
ในใจ
มันไม่ได้อยู่ที่ ไกลๆเลย
ค่ะ
แต่ความสุขมันอยู่ที่
ค่ะ ที่ใจค่ะ
ที่ใจ
ค่ะ
ความสุขการได้ทำงานเหมือนกัน
ค่ะ ทำงานค่ะ
ความสุขคืออะไรครับ
คือได้ทำในสิ่งที่พอใจน่ะ
ได้ทำในสิ่งที่พอใจ แล้วแล้วแล้วคุณลุงพอใจเรื่องอะไรทุกวันนี้
เรื่องเลื่อยไม้
เลื่อยไม้
กับเผาถ่าน
เผาถ่าน เหมือนจะไม่ลอกกันแต่สุดท้ายก็คือลอกกันนั่นเอง คือความสุขคือการได้ทำงานแต่มันไม่ใช่การลอกหรอกทุกวันนี้เวลาเราออกไปทำงาน คุณลุงมีความสุข ก็เท่ากับว่าในชีวิตทุกวันมีความสุข วันนี้เป็นบุญหูเป็นบุญตาขอบคุณทุกคนทุกคนจากหัวใจนะครับเป็นบุญหูเป็นบุญตาเป็นพรกับชีวิตผมเหลือเกินความสุขคือการได้ทำงานได้ทำปัจจุบันได้ดีที่สุดได้ยืนบนลำแข้งลำคางตัวเองนี่
ระวังลื่น
ที่เสร็จแล้วนะครับพอเสร็จแล้วก็จะลากลงน้ำแบบนี้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับลุงสมัครผมลงได้ไหม
ได้ครับได้
ขออนุญาตนะครับ
อ่ะได้
นี่
อันนี้
เสร็จแล้วเขาเรียกว่าอะไรครับแบบนี้ เรืออะไรครับ
อีโปง
เรืออีโปงปกติคนนั่งหน้าจะต้องพายใช่ไหม
ครับ
ออกงั้นให้ลุงสมัครนั่งหน้าครับ
ก็ไว้หาปลาหา ไว้
น้ำลึกไหมครับ
ก็ตรงนี้ไม่ลึกเท่าไหร่
ไม่ลึกโอเค
เดี๋ยวไม่พายก่อน
ลุงสมัครวันนี้เป็นดาราหน้ากล้องโดยที่ก็งงลุงสมัครงงไหมเนี่ยเจอผมอะ
งง
ลุง แฟนบอกว่าอะไรนะอยากเจอเอิร์ธแล้วอยู่ดีเอิร์ธก็มาที่บ้าน มาเลยครับป่ะเดี๋ยวเราจะดูเรืออีโปง ปกติเนี่ยเรือแบบนี้เขาขายลำเท่าไหร่ครับลุงสมัคร
ก็ที่เห็นเขาขายก็ ถ้าลำงามๆก็ สามพันห้าถึงสี่พันละ
ลำงามๆสามพันห้าสี่พันเดี๋ยวผมจะออกบรรยากาศไปเลยนะครับ ผมนั่งหันหลังได้ไหมลุงสมัคร
ได้
นี่คือบรรยากาศสดๆนะครับผมขับผ่านนะครับ เห็นลุงชื้นนะครับกำลังทำอยู่แล้วผมก็รู้สึกว่าเป็นบุญตาจริงๆใครที่ชอบรายการเอิร์ธสดชื่นบอกทีนะครับว่าชอบดูนะครับชอบดูตอนกี่โมงนะครับวันนี้ผมได้เห็นเรื่องราวการทำเรืออีปงแต่ขั้นตอนแรกเป็นบุญตามา ฝนตกครับ กลับกันดีกว่า
ทำ กลางมองหวานแห
<laughs> กลางอะไรนะครับ
กลางมอง
กลางมองแปลหมายความว่าไงครับ
ดักดักขายแหละ
อ๋อดักตะข่าย
ครับ
แล้วก็วางแห
วางแหดักหลอบดักไพร
ดักรอบดักใส่
ครับ
ตอนที่ผมคุยกับลุงชื้นลุงชื่นลุงชื่นบอกว่าการที่เราต้องขัด ตัวต้นตาลแบบนี้ให้เรียบเพื่อมันจะได้ไม่ติด มอง
ครับ
ก็คือตัว แห
ตัว ตะข่ายไง
ตัวตะข่าย
ครับมันจะได้ไม่เกาะตะข่าย
มันจะได้ไม่ต้องเกาะตะข่าย
ครับ
จึงจะต้องขัดหรือว่าจึงจะต้องเผาไฟเพื่อให้มันไม่มีเสี้ยนเลย
ครับ
จะได้ไม่ไปติดเวลาเราพายเรือหา ปลา
ครับ
ดักตะข่ายหรือว่าไปลงแห
ครับ
สุดยอดครับวันนี้สนุกจริงๆขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับเดี๋ยวผมจะกลับไปหาลุงชื้นนะครับไป
ครับ เนี่ย
นี่โอ้
ถ้าเผามันจะเนียนแบบนี้แหละ
โอ้ ถ้าเผามันจะเนียนถ้าเผาจะเนียนแล้วรอยมีรอยทาสีด้วยเนาะ
ครับ อันนี้รอยก็ทาสี
เนี่ยอันนี้คือทำสวยเลยเป็นสี
ทาสีก็ทา
จากต้นตาล แบบเนี้ย มาสู่แบบเนี้ยถ้าขัดแล้วก็จะเนียนไม่มีเสี้ยนไม่มีอะไรมาตำนะครับ สนุกมากวันนี้ที่เราเห็นคือเรืออีโปงเป็นภูมิปัญญาที่บ้านไผ่ อำเภอพิมายโคราชแล้วที่คุณเห็นเนี่ยคือความบังเอิญล้วนๆคือเห็นลุงชื้นเนี่ย ถ้าไม่เห็นเนี่ยผมไม่ได้รู้ว่าเขาทำอย่างนี้แล้วกว่าจะมาเป็นแบบนี้ได้นะครับ
เรือเนี่ยมันเป็นภูมิปัญญาของคนโบราณเขา
เป็นภูมิปัญญาของคนโบราณภูมิปัญญาท้องถิ่น
ที่ ถึงปี น้ำมันจะท่วมพิมายเกือบทุกปีก็เตรียมแล้วเตรียมเตรียม
เตรียมแล้วใช่ไหม
เตรียมแล้ว
จริงๆเตรียมแล้วแล้ววันนี้ผมขับรถเนี่ยฝนตกขอขอบคุณทุกคนที่มา ทุก มากส่งความสดชื่นจากบ้านไผ่พิมายโคราชบ้านเอ๋ง ขอให้ทุกคนสดชื่นป่ะตาพักเถอะเชื่อผมเขาบอกผมว่าเขาจะทำเย็นๆให้เสร็จ นะครับ แต่ผมได้เห็นเขาแบกของกลับบ้านแล้วผมดีใจมาก พักสักวันนะลุงชื่นนะพักสักวันนะ โอเคครับ